ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับการอัปเดตครั้งใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาพร้อมที่จะเกลือกันอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ผ่านมามันหลุดไปแล้วกี่รอบไม่รู้นะครับ แต่เรทนี้ต้องได้นะ นานๆทีจะมีตัวแท้งมา โอ้โหโมเดลมาเท่เหมือนกันเนี่ย ทุกคนมาธีมดอกฮิกังด้วยนะ มาเดี๋ยวขอดูคร่าวๆหน่อยนะครับว่ามีอะไรคำบ้างโอ้โห skin ธีมเทพซะด้วย ถือว่าเอฟเฟกต์ดีนะ แต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยอะพี่เนนเนี่ย skin มาพร้อมกับลด 30% ด้วยนะ โอเค กิจกรรมอื่นเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขอกิจกรรมมาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอแบบมาเปิดยันก่อนเลยแล้วกันเนาะครับปึ๊บมาถึงขอดูก่อนว่ามีอะไรมาบ้าง โอเค อัปเดตของรางวัลมีเท่านี้ เดี๋ยวจะเช็คของหน่อยว่าเราต้องมีอะไรเฮ้ย อะไรอะ summon 450 ชิกิงามิ summon rate up 450 มันจะถึงหรือเปล่า มันจะถึงหรือเปล่า สำหรับเรทนี้นะ อุ้ยเดี๋ยวอย่าลืมรับของรางวัลตรงนี้ทุกคน อันนี้พลาดไม่ได้อันนี้พลาดไม่ได้ ได้หยกมานิดหน่อยก็ยังดีนะครับ เรท 40 ใบ ได้ SIP 1 ตัว แล้วก็ 50 ได้ 5 ใบ 100 150 450 ใบเหมือนเดิม ที่ 450 มันได้อะไร อันนี้จะเป็น อ๋อ 450 ก็คือได้การันตีแน่นอน หลังจาก 449 ก็คือการันตีตัวนี้แน่นอน 450 ใช่ไหม เชงอัพโบนัส อ๋อ ก็คือหลังจาก 449 ขึ้นไป ก็คือจะการันตีเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับ โอเค ถือว่า แต่ผมไม่ถึงอยู่แล้วนะ เอาแค่นิดเดียว อุ๊ย 15% เลยเหรอ มาถึงเปิด 15% เลยเหรอ จริงดิ โอ้โห โอเค เฮ้ย แต่ว่าผมอะยังมีไม่ครบทุกตัวนะ เออ โอเค เปิดประเดิมด้วยใบเดียวนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดกี่ใบนะ 40 ใบใช่ไหม 40 ใบกับ 8,000 กว่าหยกก็ประมาณ ขอคำนวณก่อน 88 ใบ บวกกับ 50 ก็100 140 150 ใบพอดีทุกคน โอ้โห มันอะไรขนาดนี้ เดี๋ยว แต่ผมขาดอีก2ใบ ขออนุญาตเช็ค ขออนุญาตเช็คก่อน ขอลีลานิดนึงนะ ผมว่าผมหาจากทุกแหล่งแล้วนะ อันนี้คืออะไร กิจกรรม โอ้ มีแจกของด้วยเหรอ โอเค โอ้โห โอ้ กิจกรรมใหม่ โอเค ถือว่าดี เช็คนิดนึง ปึ๊บ ตรง PVP รู้สึกว่าจะซื้อมาแล้วหรือเปล่า 2 ใบ ซื้อมาแล้ว ตรงนี้ก็ซื้อมาแล้ว แชร์แล้ว ร้านค้าแมวเนี่ยขอดูเผื่อจะมีเพื่อนแบบว่าส่ง โอ้ โอ้โห โอ้โห ไม่มี โอ้ ขาดอะทุกคน มันขาดอะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เผื่อจะเปิดได้ก่อน <laughs> ไป จัดไปครับ 50 ใบแรก โอ ตัวโอนำหน้า เฮ้ย เควสขึ้นแบบนี้ อย่าให้มันหลอกตา นะครับ ผมตะลึงกับไอ้ quest เด้งแบบเนี้ยบ่อยมาก ผมนึกว่าแบบ เอ้ย เราสุ่มได้ตัวแล้วแบบ quest มันเด้งขึ้นมา จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เออ มันหลอกตาผมบ่อยมากเลย มาไหม อย่างน้อย ไม่อยากหลุด rate อะ ร้อยใบ 100 ใบนี้ขอให้ออกได้ไหม เออ แต่อย่างน้อยนะ rate นี้ผมขอตัวใหม่บ้างได้ไหม แบบ ถ้าจะเกลือยังไงแบบอย่างแย่ที่สุดขอตัวใหม่สักตัวหนึ่งก็ได้นะ ตัวอะไรก็ได้ ให้มันแบบมีของใหม่เข้ามาหน่อยนะครับ จะได้แบบไม่ต้องไปตามหา ยิ่งเป็น SSR ยิ่งดีนะ ตัวอะไรก็ได้นะ SSR ผมขาดอีก3ตัว 3ตัวหรือ2ตัวนะ 2ตัว เออ น่าจะ3ตัว ตอนเนี้ย ที่ยังไม่มีนะครับ โอ้โห อาล้วน อาล้วน มาหน่อยมืด จอมืดหน่อย ท้องฟ้ามันสว่างเหลือเกิน ผมไม่ชอบความสว่าง ผมชอบความมืด โอโดโคโร เฮ้ย มันต้องได้ดี rate เนี้ย ยังไงซะแบบ ผม ยังไงซะ rate เนี้ย มันต้องจบที่ไม่ต่ำกว่า 200 ใบแน่นอน นะครับ ยังไงผมก็ต้องหามาเปิดอะ เฮ้ย หัวใจมาจากไหนเนี่ย ผมจะเอาโอโดโคโร ไม่ ยังไงก็ต้องโอโดโคโร อันนี้เท่าไหร่40ใบแรกปะ อันนี้30แล้วเนาะ30โอเค ถ้า30ออกนี่ดีใจเลยนะ อาล้วน มี SSR แถมมาหน่อยนึง <laughs> แถมมาตัว2ตัว เออ2ตัวจริงด้วย3ตัว <laughs> กลัวแบบว่า กลัวแล้วแบบมันเกลือเกินไปใช่ไหม มา ใบที่40 โอโดคุโระ ผมว่าโดนการันตี60แน่เลย 15% นี่มันมีผลขนาดไหนนะ ปกติเราเริ่มที่ประมาณ 3-4% นะ ไอเรทตัวละครอะ ไม่ใช่เรทเอด้านะ เรทตัวละคร รอบนี้มา 15% นี่ถือว่าดีนะ นึกถึงในช่วงที่มี SSR ครบอะ พอ SSR ครบปุ๊บ เรทตัวละครใหม่มาสตาร์ทที่ 15% คึบ โอ้โห 40 ไม่มี โอ้โห 10 มันจะได้ไหมเนี่ย มันจะมีตัวใหม่ไหมแบบไม่ค่อย ผมไม่ค่อยแบบมั่นใจ ในของฟรีแบบนี้เลย เออ ไม่เคยแบบ ได้อะไรดีๆจากของฟรีเลย ตัวอะไรอะ ภาพไม่ค่อยคุ้น เอ้ย คุ้นละ นั่นไง ตัวนี้ไม่เจอนานมากเลยนะ <laughs> ถือว่าไม่เจอนานมาก น้องผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ทีมสปีดเนี่ย เออ ผมไม่ค่อยได้เล่นน้อง ผมเล่นแค่ตอนช่วงเลทมาแบบใหม่ๆอ่ะ ก็มาเล่นหน่อยนึง แต่ว่าหลังๆก็ แทบไม่ค่อยได้เล่นละ ตีบอสอะไรก็ เดือน2เดือนแรก หลังจากนั้นก็คือแทบไม่ได้แตะอีกเลย มาครับ 50 อีก 19 ใบ โอ โด คุโระ มาไหม 50 ใบที่ 50 เฮ้ย ถือว่ามาก่อนการันตี 10 ใบ ถือว่าโอเคอยู่ แต่จะได้ตรงตัวหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ไม่น่าใช่อะ โอ้โห อาชูล่าอีกแล้ว ได้ทุกเลทเลยอะ อาชูล่า เออ รู้ว่าแบบ มาจากนรกเหมือนกัน แต่ รอบนี้อยากได้ดอกฮิกังอะ โอ้โห มาตลอดเลยคุณพี่ ตอนแรกๆมามันก็ดีใจ แต่หลังๆนี้ผมแบบ สะสมจะเป็น10ตัวอยู่แล้วเนี่ย มาทุกเรทเลยจริงๆ เออ เสียการันตีไปแล้วหนึ่ง เหลืออีก 2ใช่ไหม เหลืออีก2 น่าจะได้ลุ้นอีก1ตัว ยกเว้นเราจะดวงดีแบบว่าออกก่อนการันตีนะ โอเค ได้มา5ใบ ฮึบ ไป ชืบ จะมีใครใจดีส่งร้านค้าให้ผมไหมนะ ผมจะได้ซื้อ <laughs> ตั๋วมาเพิ่มอีก ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้นะ ฮึบ โห มาเบิ้ลเลย ลุงวิญญาณมาเบิ้ลเลย เฮ้ย ตกใจ ตกใจ เฮ้ย เหรียญ เหรียญ เฮ้ย ทำไมธีมอันนี้มัน โผล่มาอีกสักตัวนึงได้ไหม โผล่มาเรทนี้ อุ้ย ลุงมา3เลยเหรอ โห เกลือเลย โห ลุงวิญญาณมา3ตัวเลย 17% โอเค น่าจะได้สัก 20% ก็ยังดีนะ 20% วับ ชืบ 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 สามเหลี่ยมแล้วกัน รู้สึกว่าวงกลมมัน อะไรอะ forming pack คืออะไร ไม่ใช่ว่าแบบ เป็น quest แบบได้ตัวละครใหม่อะไรเงี้ย สะสมตัวละครใหม่อะไรเงี้ย เออ ยิ้มเลยนะ ตอนนี้ตัวที่ผมอยากได้เนี่ย SSR อะไรก็ได้ ถ้าเป็น SP นี่ขออะไรนะ น้องกินาระ กินาระ SP อยากได้ ที่เหลือไว้ก่อน ไม่กินาระก็ ชื่ออะไรนะ อีกตัวน้องเลทที่แล้วอะ ตัวนั้นก็ได้นะ ไป 20 ใบมา โอ้ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ครับ วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม มา สัญลักษณ์ของความชั่วร้าย มันจะต้องมีดวงแล้วแหละ ผมอุตส่าห์ทุ่มงบประมาณในการปั้นมิตามะไว้เมื่อวาน นั่งแบบปั้นมิตามะอยู่ประมาณ 40 นาทีอะทุกคน นั่งปั้นมิตามะ เปิดมิตามะหาออปชั่นอะ ทุ่มเทขนาดเนี้ย มันต้องมาแล้วไหม โอ้โห มาเบิ้ลเลย มาเบิ้ลเลย โอโด อีก 23 ใบเอง โอ้โห เดี๋ยว รู้สึกว่าดวงมันไม่ใช่ละ ขออนุญาตแบบ รีเซ็ตหน่อยได้ไหม รีเซ็ตความเกลือ ชึบ รู้สึกว่าแบบมันบ่ได้เลย ไม่มีร้านค้าแบบ มาเพิ่มแล้วหรอ <laughs> ไป วงกลม แบบไม่ได้ตั้งใจ ผมบอกไว้เลยนะว่า เรทเนี้ย ผมแบบ เตรียมงบประมาณไว้ปั้นโอโดโคโรไว้ ทุ่มแบบ มากๆ ทุ่มแบบ มีเรียกได้ว่ามีพร้อมทุกอย่าง คือได้ตัวปุ๊บคือพร้อมเล่นเลยอะ แบบพร้อมเล่นเลย จริง ถึงแม้พี่แกจะไม่ใช่ตัวแบกขนาดนั้นอะ ไม่ใช่ตัวหลักอะไรอะ ขนาดนั้น แต่ผมบอกได้เลยว่าผมพร้อมเล่นมาก มา โหทุกคน มันจะรอดไหมเนี่ย วับ หรือว่าวงกลมมันไม่กลมพอนะ มันเกี่ยวไหม <laughs> วงกลมไม่กลมพอ มันจะเกี่ยวไหมนะ หรือว่ามันยังไม่กลมมากพอหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ขอลุ้นๆหน่อยได้ไหมเอ๊ะหรือผมต้องกด skip คือผมอยากลุ้นนะ skip เลยปึ๊บ พอกด skip แล้วมันไปเร็วเหลือเกิน ความลุ้นของเราเนี่ยมันไปเร็วเหลือเกิน มี6ใบ 40เอ้ยพอดี150พอดีนี่นา เป๊ะๆเลยอ่ะ150พอดีเลยอ่ะ โหเราจะได้เลย 19% แล้วก็มีโอกาสลุ้นอีก 30% อีก3ใบ SSR ออกการันตี จัดไป 4อ่ะ 4,000 ซื้อไป50ใบพอดี จัดไปวงกลม จัดไปครับ จัดไปครับ มาดูว่า ตรงการันตีนี้เราจะ มีโอกาสได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปรอการันตีหน้า เนี่ย เท่าไหร่ต้องดูแพ็ค15เองเหรอ 15มันตัวเลขเยอะมากเลยตัวซ้ำเยอะมากเลย นั่นน่ะมาน้ำแบบเนี้ยไม่ใช่แหละ นั่นไงผมว่าแล้วมันหลุดอีกแล้ว มันหลุดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห มาทำไมอ่ะ เซ็ง โอ้โห ข้ามเลยอย่างเงี้ย หมดกำลังใจเลย ดูทรง เรทนี้นี่มาส่งเกลืออีกแล้ววะเนี่ย <laughs> อีก40ใบเหรอ อันนี้มัน 50 เท่าไหร่ไหนดูหน่อยดูเรท อีก60ใบได้ใช่ไหมของผมอีกมันขาดเท่าไหร่นะ ตัวเลขมันไม่เห็นเลย ตรงนี้มันเขียนเมื่อกี้อีก3ใบแปลว่า50หายไป7 53ใบ อีก53ใบแปลว่า พรุ่งนี้ผมหาอีก400หยก กับยันอีกนิดหน่อยผมก็คือได้เลยโอเค ผมก็คือได้การันตีอีก1การันตี ถ้าผมหาได้ภายในวันนี้นะ ยกเว้นมันจะดวงดีออกมาก่อน โอเค153การันตีมาดูว่าเราจะทำได้ไหม เพราะว่าการันตีหนึ่งมัน60ใบนะ โอ้ย โอ้โห อุ้ย เออ จริงๆมัน 19% เพิ่งมา 19% โอเค ได้เลย มา ไม่ละผมไม่มูอะไรละ ไม่มูมาละปล่อยไว้ ได้ก็ได้โอเค จะวาดให้มันมูอะไรไม่มูละ จุดจบสายมู เฮ้ย จริงอ่ะ จริงจัง skip โอ้โห skip เป็นภาพที่ไม่น่ามองอย่างยิ่ง การ skip เนี่ย เฮ้ยหรือว่าเราไม่ได้ใช้พรนี้มานานมากกระจงเนี่ย เทพเจ้ากระจง ที่เป็น ตัว ให้ความสำเร็จแด่ช่องผม ประมาณ20ใบสุดท้ายนี้ เสกมาหน่อยดีกระจง กระจงอุ้ย เฮ้ยมันมาเฮ้ยมันเสกมาจริงนะเนี่ย 29.96 ไม่เคยเห็นตัวเลขนี้ตัวใหม่เปล่า เฮ้ยขี่ม้าแบบนี้เฮ้ย ทุกคน กระจง กระจงมันให้พรผม เป็นไง นี่มัน โหนี่มันพรประจำ โอ้โหนี่มันเทพเจ้าให้พรประจำช่องผมเลยนะ กระจงเนี่ยเฮ้ยมาจริงอ่ะทุกคน มาแล้ว โอ้โห ใจหายเลย โอ้ยัง save งบไว้ได้อีก10ใบ อุ้ย เดี๋ยวเปิดอีก10ใบมัน ก็จะได้นี่อันเนี้ย เดี๋ยวผมค่อยมาทีหลัง เดี๋ยวไปเปิดใบฟรีครบ10พอดี <laughs> สรุปได้ยันฟรีนะครับ แล้วก็ไป rate หน้า เอ้ย love เลยอย่างงี้ love เลย love เลยครับ โอเค ก็สรุปว่า 140 ใบ ตึงๆเลยนะ 140 ใบ นะครับ มับส่ง ได้อะไรมา โอ้โห ของเกลือมาก 1,400 ได้ของเกลือมาก มา เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่างบผมแบบ ที่จะปั้นตัวน้องตัวใหม่เนี่ย กดถูกใจไว้ก่อนเลย กดไลค์ นี่ อู้ ร่างเท่มาก เท่สุดๆ ปลุกพลังก่อน นี่ ร่างต้นน่ะเท่แล้วนะ ผมว่าโมเดลร่างต้นนี่เท่เลยอะ โอเค ไหนดูร่างต้นกับร่างนี้ อันนี้คือร่างต้น ชึบ ร่างต้นชุดประมาณ อู้ สีดำ สีดำเยอะดี ร่าง อันนี้ร่างเปิดหน้าอกมาหน่อย แค่นี้ คือเปิดหน้าอกมานิดเดียว แล้วตรงอันนี้เป็นกระดูก กระดูกมันเหมือนกระดูกของโจรสลัดมากกว่านะ ผมว่าผมชอบไอ้ร่างแรกมากกว่า กินร่างแรกเนี่ย โอเค มันดูขลังดี ต่อไปก็ทำเป็น 6 ดาวนะครับ ดู EXP ผม อันเนี้ย ดารุมะฟ้าแบบว่า ดารุมะฟ้าแบบ เลเวลแม็ก 200 กว่า แล้ว EXP ที่ผมเก็บไว้ตรงนี้ เกือบ 50 ล้านทุกคน ยังมีคำพงคัมภีร์อีกนะ เป็นไง แบบพร้อมมาก อัพดาวแบบไม่ต้องคิด ไป ปึ๊บ มีอะไรจัดให้หมด ผมนี้แบบ ดองอยู่นะครับ โอ้โห เลือด 14,000 เลือดเกือบ 15,000 สุดๆ สุดๆเลย โอ้โห แจ๋วมาก แจ๋วมาก แล้วก็ดารุมะดำ 18 ลูก จัดไป เอาไปแบบไม่ต้องคิด โอ้โห ทุกคน สกิล จัดไป 18 ลูกนี้เพื่อโอโดโคโรเลย นี่แบบยังไม่หมดนะ นี่แบบ คือถ้าสมมติว่าตรงนี้ยังไม่มี นี่ผมมีตรงนี้นี่อีกแล้วเนี่ย อีก 500 กว่าเศษ <laughs> ยังเก็บยังดองไว้อยู่ <laughs> ก็คือพร้อมแบบบอกเลยว่าพร้อมปั้น แล้วก็เนี่ย มีเนี่ย ตัววันนั้นผมปั้นไว้ตรงตัวอะไรนะ ผมจำไม่ได้นะหมาปะ ที่ผมปั้นไว้ นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ เซฟ โอโด โอโด ม้า โอโด ไหนดูซิ ถ้าเกิดว่าใส่เซตนี้แล้ว stack พี่แกจะเป็นเท่าไหร่ ชึบ 30,000 กว่า ก็แบบ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ โห มีแถมคีเดมมาเกือบ200นะ 30,000 กว่าก็ดูไม่ได้แย่ HP ตรงนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เลือด โอเค แต่ทำตัวนี้ทำ damage อยู่ เดี๋ยวเทียบกับน้องมากาหน่อย มากานี้ทำ damage เท่าไหร่ ทำ damage หมูบา50 45% แล้วก็ อ๋อ ไม่ใช่ 900% ของ ATK แปลว่าน้องก็ไม่แรงมาก Recover 25% 14% ของเลือด อ๋อ แต่ว่าน้องอ่ะ 20% ใช่ไหม damage เพิ่มเป็น 20% ทำ damage HP อันนี้จะเป็น damage ที่เป็น True Damage หรือเปล่า โอเค damage ตัวน้องเป็น damage หมู่ ก็จะสู้โดโกโรไม่ได้ โดโกโรเป็นตัว damage เดี่ยว ไหน ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวไป test หน่อยละกัน สักนิดสักหน่อย ว่าพี่แกเนี่ยเป็นยังไง มาครับ ทีมที่ผมได้ตั้งๆไว้เล่นๆนะ แต่ว่าจริงๆมันต้องลองในด่านจริงๆอ่ะ มันถึงจะ มันอ่ะ เพราะว่าในนี้มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ อ่ะ ตีกิวเลยดีกว่า เฮ้ย ตีกิวไม่ได้ เปิดหรือยังเนาะ สักกิวหนึ่ง ไหนลองดูซิว่าเป็นยังไง โอ้ ของเขาเป็นทีมอาชูล่า อาชูล่าผสมนะ ปึ๊บ โอเค ตัว damage หลักของเราจะเป็นพี่ห่วงนะครับ แล้วก็ตัวยืนหมดเลย ไม่ต้องเอาตรงออโต้ละ ไหนลองดูซิว่ารับ damage เป็นไงบ้าง มุมนี้แล้วกัน เห็นไหมพี่ห่วงจะมีโล่จากพี่เลนด้วย โอ้ ขนาดพี่เลนยังตายอะ ลองนึกภาพดิ แต่ว่าสองตัวนี้ไม่ตาย โอ้โห เราดูเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คือเรายืนเฉยๆนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย งง งงมาก ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ล็อก ขอดูอีกหน่อยแล้วกัน ไหนมีทีมไหนโหดอีกไหม ในทีมนี้ ทีมนี้มีอามา คือในเขตอาคมมันเลือดน้อยมาก damage แล้วก็ damage จะโดนแรงแบบเต็มๆ ทีมมันก็เลยตายง่าย ถ้าใน PVP เลือดจะเป็น2เท่า มันจะถึกขึ้น โอเค พี่ดุกตาย โอ้ พี่ดุกตายไวมาก เฮ้ย มากาตาย เหลือ2ตัว นี่ turn เรายังไม่ถึงเลยเนี่ย ยังไม่ถึง turn เลย ผมไม่ได้กด auto เห็นไหม auto ปิดไว้อยู่ เปียว ไหนขอตีเปียวหน่อย ทีมเปียวก็เป็นทีมแบบว่า เคาน์เตอร์เหมือนกัน เอาพี่ห่วงมาแบบนี้ เป็น damage ล้วนๆรอบนี้ ไหนดูซิ รอบนี้ได้เล่น พี่ดุก buff ไว้ก่อนนะ buff ไป โอ้โห พี่ดุก แป๊บเดียวจะตายละ โดน damage อะไร อ๋อ ดอกฮิกัง ดอกฮิกังเขาแรงมาก เห็นปะ โอ้โห พี่ดุกเกือบตาย พี่ดุก โอ้โห พี่ดุกผมแบบ ตายแล้ว พี่ดุก <laughs> พี่ดุกบอกว่าจะตายแล้ว โอเค buff buff แล้วฮิว นี่ ตาย แจก buff เพื่อนได้ ตายได้ฮิว ตายได้สาดน้ำ โห พี่ดุกตัวอเนกประสงค์จริง นี่ผมยังไม่ได้เข้า turn อะไรเท่าไหร่เลยนะ ปึ๊บ เวลาตี ใช้เลือด 30% ตี damage ไม่แรงนะ damage ไม่ได้แบบแรงอะไร แต่ว่า มับ ต้องลองดูสักหน่อยตี มับ มับ ก็ไม่ได้แรงอะไร <laughs> มันก็ไม่ได้แรงอะไรนะ พี่ห่วงมี3 stack ระเบิด ไป ตุ้ม เห็นปะ แทรก turn เข้ามาแล้ว เข้ามาตี มับ มับ ถือว่าดีนะ แหมพี่ดุสาดน้ำ โอเค ยังไม่เห็นผลอะไร เพราะพี่แกเป็นตัวเหมือนตัวแท้ง ตัวที่คอยรับ damage ให้เพื่อน เป็นเหมือน support อะไรอย่างงี้ ภาพรวมนะ เป็นเหมือน support ที่ทำ damage ได้ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เชิงว่าเป็นตัวเอก เป็นตัวเอก บางครั้งก็อาจจะเล่นเป็นตัวเอกได้ แต่ภาพรวมหลักๆไม่ได้เอามาเล่นเป็นตัวเอกทุกตายกเว้นจะทำทีมของมันโดยเฉพาะนะครับ ก็คร่าวๆเดี๋ยวไว้รอรีวิว skill นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปละ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย